ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มาดูรถ BENZ คันหนึ่งนะครับ GLA นะครับ156นะครับ ตัวนี้ก็ มีอาการขับแล้วเกียร์เปลี่ยนจากเกียร์ D นะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์ N นะครับ เองนะครับ แล้วก็ changing เกียร์โชว์ประมาณ2ครั้ง3ครั้งนะครับ แล้วก็มีปัญหาแบบนี้นะครับ ลูกค้าเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไป ดูที่คอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ ไปกันครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อเกียร์นะครับทุกคนดูหัวข้อเกียร์ก่อนครับ Y3/1 4 N4 นะครับ Electric Transmission Control นะครับ เขาบอกว่าอะไร fault code ตัวนี้นะครับ fault code ตัวนี้ก็ 056200 นะครับ The power supply of circuit Chris Circuit 87 นะครับ under voltage นะครับ ก็คือเราต้องไปเช็คระบบไฟนะครับ ไฟ 87 ไปใช้งานกับ เกี่ยวกับระบบเกียร์นะครับ ว่าเขาโอเคไหม เดี๋ยวเราเจาะเข้าไปดูนะครับทุกคนว่าเขาให้เรา test อะไรต่อ นะครับ ก็ นะครับ สาเหตุที่เป็นไปได้ก็บอกให้เช็คแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งในนั้นก็เนี่ยน่าจะเป็น แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับทุกคนG1/3 G1/13 Eco Start Stop นะครับ ตัวนี้ ก็ เราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ ก็ อันนี้ supply voltage ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ ทุกคน 14 โวลต์นะครับ ไม่ใช่ ลูกเล็กนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับลูกเล็กนะครับ เดี๋ยวเราโอเคนะครับ ตอนนี้ไฟโอเคนะครับ เราก็ เข้าไปดูหมวดของเครื่องยนต์บ้างนะครับ ทุกคน ว่าหมวดของเครื่องยนต์เขาจะโชว์ voltage เหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเจาะเข้าไปดูเลยนะครับ เจาะเข้าไปดู นะครับ ว่าเขามีอะไรบ้าง นี่เลยครับ เหมือนกันเลยนะครับ N3/10 N3/10 นะครับ มอเตอร์ electric นะครับ ก็เขาก็ฟ้อง The Eco Start Stop เช่นเดียวกันนะครับ ก็ นั่นนะเนี่ยครับ เนี่ยครับ ต่ำนะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่า สาเหตุที่ลูกค้าบอกว่าเกียร์มันเปลี่ยนไม่ค่อยดีนะครับ หรืออาจจะลากอะไรเงี้ยก็สาเหตุที่เป็นไปได้ก็นี่เลยครับ แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับแบตเตอรี่ start stop นะครับตัวนี้ สาเหตุตัวนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคน นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เจาะเข้าไปดูเลยนะครับ ขอให้เราเช็คอะไรต่อ นะครับ นี่ครับเขาให้เราเช็คแบตเตอรี่นะครับ เขาให้เราเช็คสเปคนะครับสเปคนะครับ voltage แบตเตอรี่ต้องมาก อันนี้เราต้องไปเช็คที่ใช้ตัววัดนะครับว่า voltage แบตเตอรี่ eco อยู่ มากกว่า 12 หรือเท่ากับ 12 หรือเปล่านะครับ ถ้ามันต่ำกว่านั้นก็แสดงว่า ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ ก็ ไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆไม่ค่อยถ้าเราบอกว่า no นะถ้าเราบอกว่า no นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกให้เราเช็คแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย replace ก็คือเปลี่ยนเลยแล้ว replace นะครับ ก็คือเปลี่ยนเลยนะครับ replace นะครับ ก็กระบวนการก็สิ้นสุดนะครับ ถ้าเรา บอกว่าไม่โอเค เขาก็ให้เราเปลี่ยนเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เช็คแบตเตอรี่ นะครับ ก็สรุป เคสนี้น่าจะเกี่ยวกับ แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแบตเตอรี่นะครับ ลูกเล็กอยู่ตรงไหนนะครับ ทุกคน อันนี้หน้ารถเนาะเดี๋ยวเรา อันนี้ฝั่งคนขับนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่อยู่ฝั่งคนนั่งนะครับ แบตเตอรี่ลูกเล็ก ตรงเนี้ยแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ ทุกคน เนี่ยแบตเตอรี่ลูกใหญ่ แบตเตอรี่สตาร์ทนะครับ แบตเตอรี่สตาร์ทเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ตรงนี้นะครับแต่แบตเตอรี่ที่เขาโชว์นะครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน เขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ฝั่งคนนั่งนะครับ ฝั่งคนผู้โดยสารนะครับ แล้วก็เปิดมาดูเลยนะครับเขาจะอยู่โซนนี้นะครับ ทุกคน เปิดมาเลยนะครับ นี่ครับทุกคน แบตเตอรี่เขาก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ครับ แบตเตอรี่นี่ครับทุกคน นี่คือแบตเตอรี่ที่ ใช้งานเกี่ยวกับ start stop เกี่ยวกับพวกระบบเกียร์นะครับ ที่เขาจะไปเลี้ยงระบบเกียร์นะครับไฟไปเลี้ยงระบบแผงวงจรเกียร์โอ้นี่ทุกคน ขี้ตะกันครับทุกคนนี่ครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะที่ทำให้ระบบเกียร์ระบบแผงวงจรเกียร์ระบบ Start stop มีปัญหานะครับ แม้กระทั่งเวลาเราวิ่งแล้วเกียร์ก็อาจจะ drop ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีปัญหาเกียร์เปลี่ยนไม่ค่อยดี มีกระตุกมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะ ทุกคน ดูปีผลิตเขาปีอะไรไม่รู้ นะปกติเขาจะมีนะครับเขาจะมีเขียนไว้นะว่าปีผลิตปีอะไรนะครับ ตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่เห็นนะไม่เห็น นะครับ ทุกคนตอนนี้ไม่เห็นนะครับ ก็ ถ้ามีขีดกันแบบนี้แล้วก็ ค่าไม่ได้อย่างที่เขาบอกเนาะมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ทุกคน ปกติแล้วแบตเตอรี่ลูกเล็กนี่ แบตเตอรี่แห้งทั่วไปเนาะก็จะอายุการใช้งานก็จะประมาณสัก2 ปีนะครับ2 ปีนะครับ2 ปีถือว่าโอเคนะครับ ถ้า2 ปีขึ้นไปแล้วนี่ถือว่าโบนัสแล้วนะครับ ก็คือถือว่า เป็นโบนัสของ ผู้ที่ใช้รถแล้วนะครับ คือเจ้าของรถคันนั้นนะครับ ก็คือโบนัสแล้วนะครับเราเจอแบบนี้เราก็เสนอ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราต้องเสนอเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ทุกคน ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ตามสเปคเลยนะครับถ้าใช้แบบไม่ใช่ของ BENZ ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าก็ประสิทธิภาพก็จะน้อยลงนะครับ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าสเปคเขาก็ต้องเป็นของแท้นะครับ ของแท้นะครับ ถ้าเป็นของเทียบมันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า แบตเตอรี่แห้งคือเราไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะครับ อายุงาน2 ปี เราก็ ใช้งานไปแบบไม่ต้องสนใจเลยใช้ไปเลย2 ปีนะครับ แต่ถ้าเกินจากนั้นก็ถือว่าโบนัสนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เทียบเขาก็จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ ลูกเล็กประมาณนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ นอกเหนือจาก BENZ นะครับ เขาก็จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ ถ้าน้ำหายน้ำหดน้ำกลั่น น้ำกรดน้ำกลั่นที่อยู่ในนี้ระเหิดระเหยออกไปหมด เหลือแต่แผ่นธาตุต่างๆ ก็จะส่งผลเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ก็จะส่งผลต่อ พวกระบบ กุญแจสตาร์ทพวกอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ภายในรถยนต์นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวนอกก็คือแบตเตอรี่ตัวนอกนะครับ นี่ครับทุกคน เราเจอแบบนี้เราต้องแจ้งลูกค้าแน่นอนครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเช็คแบต ค่าของแบตอีกทีนะครับ ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ อยู่ในสเปคที่เขากำหนดไว้หรือเปล่า ก็คือ 12 โวลต์หรือมากกว่า 12 โวลต์นะครับเดี๋ยวเรา ไปหาเครื่องมือกันก่อนครับ เดี๋ยวมาเช็คอีกทีครับผม มาครับทุกคนเรามาดูแบตเตอรี่ลูกเล็กกันนะครับ ตัวนี้นะที่เรา เช็คนะครับก็12 โวลต์200 แอมป์นะครับ ทุกคน สังเกตตรงนี้นะครับ ทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ 12 โวลต์ 12 AH 200 แอมป์นะครับ ก็คือ 200 แอมป์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ทุกคนเราต้องป้อนตรงนี้เข้าไปนะครับ เราต้องป้อนที่เครื่องนะครับ ทุกคน ตอนนี้ 12 โวลต์ โอเค B เราก็กดไปนะครับ แบต EN นะครับ EN นะครับ 200 แอมป์นะครับ 200 แอมป์นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ 200 แอมป์จะเหลือกี่แอมป์นะครับทุกคน 12 โวลต์ 72 โวลต์ ไม่เป็นไรเขาบอกให้เราปริ้นนะครับ เราก็ปริ้นเลยนะครับ ว่าเขาจะเหลือกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ ทุกคน ถ้าครึ่งครึ่งถือว่าโอเคยังใช้ได้นะครับ ตอนนี้ปริ้นออกมาเรียบร้อยนะครับ ทุกคน มาดูกันนะครับ 200 แอมป์เหลือ เท่าไหร่ จาก 200 แอมป์เหลือ 63 แอมป์นะครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ ทุกคนแบตเตอรี่ลูกนี้ก็ถือว่าแผ่นธาตุข้างในเสื่อมไปแล้วนะครับ นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราต้องมา ตรวจเช็ค แบตเตอรี่ตามที่เขาบอกนะครับ 12 โวลต์ก็จริงนะครับ ในขณะที่ เวลาเช็คโวลต์เขาได้นะครับ แต่เวลาดึงไปใช้จริงๆเนี่ยโวลต์ตัวนี้ก็จะโดนดึงไปใช้แล้วก็แอมป์ไม่พอนะครับ แอมป์น้อยไปนะครับ ถ้า 200 เหลือประมาณสัก 100 ก็ยังโอเคนะครับทุกคน แต่นี่จาก 200 เหลือ 63 แอมป์ก็ไม่ได้นะครับ เวลาเขาคายประจุไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้าไปใช้งานเนี่ยเขาก็จะ ใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเสนอลูกค้าเปลี่ยนนะครับสำหรับ แบตเตอรี่ลูกเล็กตัวนี้นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ เราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเสนอลูกค้ากันครับผม โอเคครับ